กับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE พี่น้อง มื้อนี้มาเล่าแชร์ประสบการณ์ไปผ่ามดลูกมาเนาะพี่น้อง ผ่ามดลูกขาลอยพี่น้อง ผ่ามดลูกขาลอย มดลูกยายหวีมันอันใหญ่คักจ้า ใหญ่คัก แล้วก็ผ่าแผลยาวประมาณนี้พี่น้อง เคิ่งไม้บรรทัดได้จ้า เขาสิผ่ากรีดไปจั่งซี้พี่น้อง บัดนี้ยายหวีผ่าออกมาเนาะพี่น้อง มันก็ผลข้างเคียงเนาะจ้า ผลข้างเคียงอัน ก็คือว่าขาลอยพี่น้อง ขามันลอย ขาบ่มีแฮงพี่น้อง ขาบ่มีแฮงพี่น้อง ผ่าออกมาจากอันห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วมันสิอันยืนขึ้นขาข้างซ้ายยายหวีพี่น้อง มันสิลอยจ้ะพี่น้อง ลอยแล้วก็อันย่างบ่ได้เลยพี่น้อง พยาบาลได้พยุงเอาจ้ะ แต่ว่าอยู่ในโรงพยาบาลนั่น เว้าอันออกมาเนาะ เขาใส่ยาแก้ปวดพี่น้อง เพราะว่ายายหวีปวดคักเนาะ มดลูก 800 กรัมพี่น้อง 800 กรัมก็สิส่ำหัวเด็กน้อยพี่น้อง ก็ใหญ่ๆ ไปแล้วเนาะ มันบ่จ้า มันเกือบโลแหม มดลูกหยังมันกระดอกกระเดี้ยแท้ เกือบกิโล ก็เป็นเพราะยายหวีเองนี่แหละจ้า เพราะว่าบ่ไปผ่า หมอให้ผ่าตั้งแต่ 2017 พี่น้อง แล้วมันใหญ่ขึ้น มันโตขึ้นเรื่อยๆ จั่งซี้น่ะ โชคดีบ่เป็นมะเร็งจ้าพี่น้อง แม่นบ่ล่ะจ้า ดีใจสุดๆ เลยจ้าพี่น้อง บ่เป็นมะเร็ง แต่ว่าผ่าออกไปแล้ว ขาเฮาก็สิบำบัดได้เนาะพี่น้องเนาะ ยายหวีก็สิเล่าตามขั้นตอนไปเนาะ เว้าไอ้ขั้นตอนแรกเขาเจ้าก็ไปผ่ายายหวี มีเรื่อง มีเลือดที่เป็นขาดธาตุเหล็กพี่น้อง ขาดธาตุเหล็ก เขานัดผ่าวันที่ 4 แต่ว่าวันที่ 2 นี่ต้องไป วันที่ 2 ต้อง 2 กุมภาจ้ะ 2 กุมภา 4 กุมภาผ่าตัดเนาะ 2 กุมภานี่ไปเดินเรื่องเดินเอกสาร ตรวจเลือด ตรวจหยัง ตรวจโคโรนาพี่น้อง ตรวจทุกอย่าง ตรวจว่าหยังบ่หยัง บัดนี้ ก่อนสิออกไป เพราะเขาตรวจเลือดเรียบร้อยแล้วเนาะ วันที่ 2 จ้ะ แล้ววันที่ 2 หมอ เขาบอกว่าคุณมีเลือดที่ขาดธาตุเหล็กว่าซั่น ถ้าบ่ให้เลือดก่อนนี่ อาจหลังการผ่าตัดขึ้นมานี่ อาจเสีย <coughs> ขออภัยพี่น้อง อาจสิตายได้เพิ่นว่า เพราะว่าเสียเลือดเยอะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ขออภัยจ้าพี่น้อง นั่นล่ะ วันนี้วันที่ 3 ยายหวีไปจ้า ไปตอนบ่าย เขานัดมา Nachmittag นะว่าซั่น มาตอนบ่าย เขาก็ให้เลือดเลยพี่น้อง สองกระปุก สองถุงใหญ่ๆ เลยจ้า ถุงละจักซีซีพุ้นละ ยายหวีก็บ่ได้เบิ่งนำเพิ่น ก็สิถุงใหญ่ ถุงใหญ่เติบอยู่จ้า เพิ่นให้ก่อน เพราะว่าเฮาสิผ่าตัดเช้าวันที่ 4 แล้วเนาะ ช่วงกลางคืนอันนี้เขาต้องให้เลือดไปเลยก่อนสองถุงจ้า ให้เลือดไปก่อนสองถุงเรียบร้อยแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมา เขาก็บอกเฮาไปอาบน้ำอาบท่า ทำความสะอาดร่างกายทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้ววันนี้คือ แล้วก็เขาก็สิมีคนมาลากเฮาไปจ้า แก่เฮาไปหม่องห้องผ่าตัดละจ้าพี่น้อง แก่เฮาไปห้องผ่าตัด ทุกอย่างต้องโกนหมดเรียบร้อยนะจ้าพี่น้อง โกนจ้า ไถนาออกให้เรียบร้อย <laughs> ไถนาออกให้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง <laughs> หมอเขาบอกก่อนจ้า แล้ววันนี้พอเข้าไปห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว เขาก็สิตรวจ ขึ้นให้นั่งขาย่างพี่น้อง ขึ้นนั่งขาย่าง เขาก็สิมีปุ่มหยังใส่ทางหลังเฮาจ้าพี่น้อง ปลดปุ่มทางหลังเฮาใส่ แล้วก็กด มันเป็นปุ่ม บ่รู้ว่าปุ่มหยังล่ะ ยายหวีบ่รู้นำทางการแพทย์เพิ่นเนาะ แล้วปุ่มใส่จ้ะ ใส่ทางหลังเฮา ก็สิบล็อกหลังประมาณนั่นล่ะพี่น้อง ยายหวีว่านะ บ่รู้นำเพิ่นเนาะ ยายหวีก็มาแชร์ตามที่ยายหวีรู้สึกรู้เนาะจ้ะ ให้พี่น้องป้องปายฟังนำกันเนาะ ผู้ใดที่เพิ่นไป ผู้ใดหมอบอกว่ามดลูกใหญ่ให้ไปผ่า ไปผ่าเลยจ้ะ อย่าปล่อยไว้โดนคือยายหวี บ่ซั้นเจ็บหลายพี่น้องจ้ะ พอผ่าตัดออกมาเรียบร้อยเนาะ บ่รู้สึก ชาไปเบิดพี่น้อง ชานำตนนำโตชา แล้ววันนี้ขาข้างซ้ายยายหวี เขาหอบพยุงขึ้นมา อยู่เตียงเจ้าของ เตียงยายหวีเอง บัดนี้ขามันน่ะ ขามันลอย ขามันรู้สึก มันซ่อยเหลือหยังบ่ได้จ้า ข้างเนี่ย บ่รู้สึกโตเลย แต่ความปวดหลังการผ่าน่ะบ่ค่อยปวดหลาย เพราะว่ามันยังบ่ชา มันจะชาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หั่นล่ะ แล้วบัดนี้ขึ้นมามื้อที่ลากเขามาไว้ในห้องพักฟื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็เอาเฮาไปห้องเฮาละจ้า ห้องที่เสื้อผ้าเฮาอยู่ กระโปรงกระเป๋าเฮาอยู่เนาะ เฮาก็ ยายหวีก็นอนพี่น้อง นอนอยู่สิ ขยับเขยื้อนบ่ได้เลยคืนหนึ่งจ้า เขาก็มาบล็อก เอาเป็นยาแก้ปวด เป็นเครื่องจ้า เป็นไฟฟ้านี่ล่ะ ใส่ปุ่มทางหลังอยู่ประมาณยาวเติบพี่น้อง บล็อกหลังไว้บ่ให้มันปวดหลายเนาะ แม่นบ่ล่ะ แล้วบัดนี้ก็สิมีสายมาลองต้องแต่งออกมาเนี่ย สายหนึ่งพี่น้อง ให้เฮาลดอาการแก้ปวดนะพี่น้อง หลังจากนั้นคืนที่สองมา ยายหวีลุกขึ้นได้ ลุกขึ้นไว้ พยาบาลพยุงเนาะ ล้มแพะลงตายแล้วฮะนี่ ขาลอยพี่น้อง ขาใช้การบ่ได้เลย มื้อที่สองมาจ้ะพี่น้อง ขาบ่รู้สึกเลย แล้วบัดนี้อยู่ในโรงพยาบาล ยายหวีหัดย่างเนาะ หัดย่าง หัดค่อยๆ ไปนะจ้ะ ขานี่ชาไปเบิดเลยนะจ้าพี่น้อง มาฮอดหัวเข่านี่ ขานี่ลงนี่ไปนี่ชาเบิด ตั้งแต่โคนขามาฮอดหัวเข่านี่ชาเบิดเลยนะ มื้อแรกมื้อสองพี่น้องบ่รู้สึกหยังเลย มื้อที่สามหมอเขาก็มาตรวจเบิ่ง ขาอันนั้นอันนี้ มื้อที่สี่มาเขาส่งยายหวีไปเอ็กซเรย์อยู่หม่องอีกโรงพยาบาลหนึ่งจ้ะ ไปนอนรอเป็นมื้อพี่น้อง ตรวจโคโรนาอีกบัดนี้ ตรวจโคโรนานอนรอหมอเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์อันนั้นอันนี้อีกว่าเฮาเป็นหยังคือขาลอย เฮาเป็นหยังคืออันนั้น เพิ่นก็บ่พ้อพี่น้อง เพิ่นก็บ่พ้อ หมอก็เลยบอกว่า ฉันบ่พ้ออันการตรวจของคุณเด้อว่าซั่น บ่มีการผิดปกติของร่างกาย อาจสิเป็นการผ่าตัด แต่ว่าคุณต้องไปอันบำบัด เพิ่นว่าจั่งซี้ บำบัดอันอยู่อันยิมนาสติกพี่น้อง ยิมนาสติก บัดนี้หมอเขาก็มาเบิ่งซุมื้อเลยเกี่ยวกับขาเฮานี่ว่ามันเป็นอีหยังว่าซั่น บัดนี้หมอเขาก็เลยส่งผู้อัน มื้อที่ห้ามา หมอเขาส่งผู้ที่เพิ่นฝึกยิมนาสติกนะจ๊ะ มาฝึกการขยับขาอันนั้นอันนี้เฮาพี่น้อง ขยับขาอันนั้นอันนี้เฮา แล้วก็พาเฮาย่าง สิ่งสำคัญน่ะย่างพี่น้อง ย่างจ้ะ ย่างบัดนี้ ย่างล้มอยู่สามเที่ยอยู่ในโรงพยาบาลพี่น้อง ล้มสามเที่ยอยู่ในโรงพยาบาล บัดนี้มันก็เป็นความผิดของพยาบาลเนาะ เพราะว่าพยาบาลก็ต้องเขียนรายงาน อันคุณหมอเขียนรายงาน เขียนหยังทุกอย่างเนาะพี่น้อง พยาบาลเพิ่นรับผิดชอบจ้ะ ถ้าล้มทวนลงไป ตีลังกาล้มทวนลงไปหั่น หมอเขาต้องเขียนรายงานเลยจ้ะ เขียนรายงาน เขียนหยังให้หมอทราบเนาะว่าเฮาล้มเฮาหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็มาดูแลเฮา เวลาเฮาสิเช็ดโตเช็ดหยัง ทำความสะอาดร่างกายจั่งซี้ ว่าเข้าห้องนงห้องน้ำจ้ะ บัดนี้เขาเอารถเข็นมาให้ยายหวีย่างเลยจ้ะ รถเข็นที่โอป้าโอมาย่างน่ะ เอามาประจำโตอยู่ <laughs> ผ่ามดลูก ผ่ามดลูก ขาลอยพี่น้อง <laughs> ขาลอยย่างบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จักสิหัวจักสิไห้จ้ะ แต่ว่าคิดว่าร่างกายเฮา ความรู้สึกในใจเฮาเนี่ยฟิตพี่น้อง ฟิตนะ ยายหวีกลับมาฮอดบ้านอาทิตย์หนึ่งจ้ะ นอนอยู่โรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่ง ก่อนสิออกจากโรงพยาบาลเขากะตรวจอุลตราซาวด์ทุกอย่าง ตรวจร่างกาย ตรวจขาเฮา อันนั้นอันนี้ เฮาต้องไปบำบัดจ้ะ แล้วก็มีตรวจแผลพร้อม แผลเฮา อันที่ว่าไอ้เนี่ย แผลผ่าเนี่ย ในนั้นตับไตไส้พุงโอเคบ่ ทุกอย่างโอเคบ่ เขาก็สิเขียนเอกสารออกมาให้เฮาจ้าพี่น้อง เขาสิเขียนเอกสารออกมา อันนี้เฮาก็สิไปยื่นสูตินารีแพทย์ประจำตัวอีกทีหนึ่งจ้า เอกสารนี่จ้า เขาตรวจเสร็จเรียบร้อย เฮาก็ออกมาบ้าน เฮาก็มากายภาพบำบัดจ้าพี่น้อง ฝึกอันที่คุณหมอ อันคุณไอ้อิหยังก็ไอ้ผู้เพิ่นเฮ็ดฝึกยิมนาสติกอยู่ในโรงพยาบาลล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่ายายหวีว่าโรงพยาบาลนี่ดีมากจ้าพี่น้อง ดี แล้วก็ดูแลคนไข้ดีนะจ้าพี่น้อง ดูแลคนไข้อันนั้นอันนี้ดีจ้า เพราะว่าบ่เคยป่วยปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปผ่ามดลูก เฮาก็บ่ได้ป่วย เพียงแต่มดลูกเฮาใหญ่แม่นบ่ล่ะจ้า แล้วเฮาก็ออกมามันก็ขาย่างบ่ได้ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอยู่เนาะพี่น้องแม่นบ่ล่ะจ้า แต่ว่ายายหวีก็ฝึกย่างขึ้นบันได มามื้อแรก ท้องมันก็สิใหญ่ๆ แน่จ้า ท้องที่ผ่าตัด มื้อนี้ก็ได้ 9 มื้อจ้า ท้องรู้สึกว่าท้องยุบลงจักหน่อยพี่น้อง กินหลายหลาย บัดนี้ย้านน้ำหนักขึ้นอีกอยู่ กินหลายพี่น้อง กินหลาย แต่ว่ารู้สึกว่าท้อง การปวดมันก็ปวดธรรมดาเนาะ ยายหวีสิปวดหลายข้างซ้ายจ้า มันสิเกี่ยวกับเส้นประสาทอยู่ในนี่อยู่พี่น้อง เพราะว่าขาตรงตอนนี้นะ ตอนนี้ขายายหวีตรงหัวเข่านี่รู้สึกจะชาซื่อๆ พี่น้อง ชาแล้วก็ยกบ่ขึ้น สมมุติเรียงกันจั่งซี้เนาะ <coughs> ขออภัยจ้า เอกสารนี้เฮาก็ไปยื่นสูตินารีแพทย์อีกเทื่อนึงจ้าพี่น้อง เอาไปยื่นเพิ่น เพิ่นก็สิออกใบป่วยเฮาอีกเทื่อนึงจ้า ใบป่วยเฮาก็ได้มาจากโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งเนาะ อันนี้หมอสูตินารีที่ส่งเราไปผ่าโรงพยาบาลจ้ะ อีกโรงพยาบาลหนึ่งเนาะ เพราะว่าคลินิกนั่นเพิ่นเป็นรับตรวจซื่อ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ผ่าแม่นบ่ล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ส่งไปให้หมอที่รู้จัก หมอผู้ชำนาญการเกี่ยวกับการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งในโรงพยาบาลนะจ้าพี่น้อง หมอก็ดีจ้า หมอมาเยี่ยมซุมื้อ หมอเนี่ย หมอที่ผ่านะ เพิ่นมาเยี่ยมซุมื้อ มาถามข่าวซุมื้อซุหยังจ้า แต่ว่ายายหวีรู้สึกว่าตัวฟิตอยู่ แผลก็บ่ค่อยเจ็บปานใดแล้ว ได้ 8 มื้อ 9 มื้อจ้า ไปพี่น้อง แล้วก็มันสิชาแต่ขาซื่อเนาะ แม่นบ่ล่ะจ้า มันสิชาแต่ขาเฮาซื่อ เฮาก็ต้อง เดี๋ยววันจันทร์จ้า ยายหวีสิไปกายภาพบำบัด เอาให้หมอเขียนรีเซปต์ออกมาให้ เขียนใบแพทย์ออกมาให้ ให้ยายหวีไปฝึกยิมนาสติกจ้า หัวเข่ามันชาพี่น้อง หัวเข่ามันชา มันยืนย่างเสียบางเทื่อ ถ้าขาลอยปั๊บ มันสิล้มทวนเลยนะจ้าพี่น้อง มาอยู่นี่มาดูดฝุ่นดูดหยังอยู่เฮือนเนาะ มื้อสอง มาล้มอยู่เฮือนแล้วเมื่อวานนี่จ้า เด้อจ้าพี่น้อง ขอไปจ้า หั่นละพี่น้อง ก่อนเขาก็ตุ เขาเฮ็ดดีมากพี่น้อง เขาดูแลคนไข้เขานั่นดีมาก ยายหวีว่ายายหวีสิได้กลับมาย่างคือเก่าอยู่จ้า สิกลับมาย่างดีคือเก่าอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ ยายหวีว่าผู้ใดเคยผ่า ผู้ใดเคยเป็นอาการแบบยายหวีจั่งซี้ก็แชร์มาบอกให้ยายหวีฟังนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ยายหวีสิได้มีกำลังใจย่างต่อไปจ้า <laughs> แล้วก็งานทั้งพวกคงจะบ่ทันได้ไปเฮ็ดจ้า ไปเฮ็ดก็สิล้มทวนเลยพี่น้อง เพราะว่าแผลเฮาบ่ทันได้ดีเทื่อเนาะ แผลเฮาบ่ทันได้ดีเทื่อ เฮายังไปบ่ได้ดอกเฮ็ดงานจ้า จ้า อาการนี้ก็ยายหวีก็ถามหลายคนอยู่พี่น้อง มีหัวหน้า พี่สาวหัวหน้างานยายหวีล่ะ เพิ่นก็เป็นขาลอยคือจั่งยายหวีนี่ล่ะ เพิ่นก็เป็นขาลอยคือจั่งยายหวี แต่ว่าไอ้นั่นเนาะ เขาเจ้าว่าย่างได้ประมาณ 2 อาทิตย์ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าเฮาก็ยังบ่รู้เนาะ เฮาก็ยังบ่รู้ เฮารอเบิ่งอาการของเฮาก่อนจ้า ยายหวีก็ย่างฝึกย่างซุมื้อ บ่ให้เส้นมันยืด บ่ให้พังผืดมันขึ้นเนาะ ก่อนเนาะพี่น้อง เฮาต้องย่างจ้า นั่นละ แล้วก็มีผ่าอีกแบบหนึ่งนะพี่น้อง ผ่าอีกแบบหนึ่ง คนเตียงข้างๆ กับยายหวีน่ะ มีห้องละสองคนจ้ะ นอนในหั่น เพิ่นผ่าแค่ใต้ท้องเพิ่น ใต้ท้องเพิ่น แผลเพิ่นส่ำนี่พี่น้อง มันสิเจ็บหยัง เพิ่นผ่าออกมาครั้งแรกเนาะ เพิ่นนั่งได้เลย เพิ่นนั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ ยายหวีผ่าออกมาจากห้องผ่าตัด ยายหวีนอนอยู่เป็นคืนจ้ะ นอนอยู่เป็นคืน จักยาจักเลือดพี่น้อง เพิ่นให้น้ำเกลือน้ำหยัง บัดนี้เขาถอดออกหลังเนาะ ถอดจากบล็อกหลังที่เพิ่นบล็อกไว้บ่ให้แก้ปวดน่ะ ให้แก้ปวดนะจ้าพี่น้อง ถอดออกปวด บู๊ บัดนี้เขาก็เลยว่ามันสิเป็นนำนี่บ่ เป็นนำเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ว่าแก้ปวดนี่บ่ เพิ่นก็เลยถอดออกพี่น้อง ถอดออกนะ มื้อที่สองหรือที่สามนี่ล่ะ ย้อนกลับมาอีกจ้าพี่น้อง เรื่องขาเนาะ แม่นบ่ล่ะจ้า แล้วบัดนี้เพิ่นถอดออกเรียบร้อย เพิ่นก็ให้ยาแก้ปวดเป็นเม็ดจ้า มากิน กินซุมื้อซุมื้อซุมื้อ ปวดแรงบ่ปวดแรง เขาเจ้าก็สิมาถามซุมื้อจ้าพี่น้อง งืด เอาไว้โดนพี่น้อง เอาไว้โดนโพด ตั้งแต่ พ.ศ. 2017 จนว่าฮอด พ.ศ. 2021 ก็ 4 ปี 5 ปีมาเนาะ บ่ไปผ่า หมอให้ไปผ่าพุ้น ตอนยายหวีนอนแคงสิเนาะ รู้สึกนอนแคงมันบ่ล่ะจ้าพี่น้อง นอนแคงมันอันนั้น มันเป็นก้อนโคโลเคเลยายหวีเป็นว่าเป็นมะเร็งบ่ว่าซั่น ก็เลยเตรียมโตไปหาหมอตัวจ้า ไปมดลูกมันใหญ่โพด เพิ่นว่าบ่เป็นมะเร็งดอก เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ หมอสูตินารีเฮาเนาะ เพิ่นก็ส่องกล้องส่องหยังเบิ่งจ้า คือปลอดภัยแล้ว เฮาก็ผ่าแล้วก็ผ่าแล้วเนาะ เฮาก็มาบำบัดเอาขาเฮาน่ะจ้าพี่น้อง ยายหวีก็มาแชร์ให้พี่น้องฟังจ้า <coughs> ว่าผ่ามดลูกเนาะ ถ้ามันใหญ่เกินมันก็สิเป็นอันตรายกับมีอาการหลังอันผ่าตัดพร้อมแม่นบ่ล่ะจ้าพี่น้อง มาแชร์ให้พี่น้องฟัง แต่ว่าโอเคแล้วจ้าพี่น้อง ยายหวีก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินได้อยู่ ขออภัยจ้ะ ยายหวีก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดกินเองได้จ้า ยืนได้อยู่ แต่ว่ายืนแล้วก็นั่ง ยืนแล้วก็นั่งเสีย บ่อันปล่อยไว้โดน แต่แผลน่ะ เวลาปวดเยี่ยวพี่น้อง ปวดเยี่ยว มันสิปวดจ้ะ ปวดท้อง ปวดแผลขึ้นมาเลยพี่น้อง ปวดตรงแผลขึ้นมาเลยจ้ะ ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยว ปวดอันนั่นล่ะจ้ะ มันสิปวดแผลขึ้นมาเลย แปลกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้า เฮาอันผ่านไปแล้วเนาะ ยายหวีก็บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมที่เข้ามาชมเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเพิ่นอันมีอาการแทรกซ้อนคือยายหวีก็คอมเมนต์มาบอกยายหวีนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าพี่น้องเด้อ มีหยังก็เขียนเม้นไว้เด้อพี่น้อง ยายหวีก็สิไปตอบให้จ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณหลายๆ จ้า จากใจยายหวีจ้า สวัสดีจ้า